สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติปภา จันทร์ฉนวน วันนี้เราจะมานำเสนอนวัตกรรมสำหรับอาหารแห่งอนาคตนะคะ ค่ะ เริ่มจากเราจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมทั้งภายในและภายนอกและต่างประเทศ ด้วยรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม โดยเป็นรสชาติที่ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และอาหารไทยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่มีความอร่อย เป็นอันดับต้นๆของโลก เนื่องด้วยอาหารไทยมีจุดเด่นที่รสชาติที่ชัดเจน แต่ในปัจจุบันที่เราทราบกันนะคะ คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้น จะเห็นได้ว่าอาหารยิ่งรสชาติอร่อยก็มาพร้อมกับรสชาติของความเปรี้ยวหวานมันเค็ม และปัญหาหลักๆในการเกิดโรคต่างๆนั้น ก็ได้แก่ความหวาน ความเค็ม ซึ่งสองปัจจัยนี้นะคะ ก็ก่อให้เกิดโรคมากมายในทั้งปัญหาของครอบครัว และปัญหาสาธารณสุขไทยนะคะ ทำไมเราจึงต้องลดเค็ม เนื่องด้วยว่าปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าเรา อย่างที่ทราบกันถ้ามีรสชาติยิ่งดีเท่าไหร่ หมายถึงว่าเครื่องปรุงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วทำไมเราถึงต้องลดเค็ม ความเค็มเป็นสาเหตุของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือในทางการแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่ม NCD เช่นในกลุ่มเรื่องของความดันเบาหวานหัวใจ โรคตับ โรคหลอดเลือด โรคไตนะคะ แต่ว่าพอเราจะมาทานอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพเหล่านี้ก็ดันมีรสชาติที่จืดชืด แล้วก็ไม่รู้สึกไม่อร่อยนะคะ ทำให้คนไข้ที่ติดรสชาติเนี่ยไม่รับประทาน เมื่อไม่รับประทานก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมไม่สามารถฟื้นฟูจากโรคได้ แต่อาหารสุขภาพเราสามารถที่จะนำมาทำให้มีรสชาติอร่อย และลดปริมาณความเค็มลงได้ค่ะ เนื่องจากว่ามีรสชาติจืดชืดไม่หลากหลาย ทำให้ผู้ทานอาหารเพื่อสุขภาพส่วนใหญ่ก็รู้สึกไม่อร่อยแล้วก็ไม่อยากกิน ยิ่งผู้สูงอายุด้วยแล้ว ยิ่งทานยากเข้าไปอีกใช่ไหมคะ ถ้าใครมีพ่อหรือคุณแม่ก็จะทราบดีว่าพอเราเอาอาหารที่เพื่อสุขภาพให้ท่านเนี่ย ท่านจะปฏิเสธทันที เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ปัญหาปมปัญหานี้กันดีกว่านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือสถิติผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเนี่ย เราจะเห็นว่า มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีไม่มีลดเลยนะคะ เนื่องจาก 1 คือการทานอาหารเค็มแล้ว 2 เรื่องของอายุที่มากขึ้นทำให้ไตเสื่อมลงได้จากการที่มันทำงานหนักมานานนะคะ ก็จะทำให้คนไข้โรคไตเนี่ยมีเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมี 10,000 คนต่อปี จากแหล่งข้อมูลสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขพบว่ามีผู้เสียจากโรคไตเนี่ยตั้งแต่พุทธศักราช 2560 ถึง 65 เนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ 10,000 คน ต่อปีเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะ ค่ะ แล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตหรือว่าการทำงานของไตเราเนี่ยผิดปกติแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยทางการแพทย์เนี่ยก็จะดูเรื่องของการตรวจ เรื่องของ BUN test การทดสอบ BUN และ ครีเอตินินนะคะ BUN เนี่ยกับ ครีเอตินิน 2 ตัวนี้จะเป็นการดูคร่าวๆว่าการทำงานของไตเนี่ยเป็นไปโดยปกติหรือเปล่านะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยไตของเราเนี่ยจะมีหน้าที่ขับของเสีย ถ้ามันขับไม่ได้ของเสียเรานั้นจะคั่งในกระแสเลือดนะคะ ทำให้เราตรวจค่า BUN และ ครีเอตินินได้ในปริมาณที่สูงเนาะ ก็มันสามารถที่จะสูงได้มากไปจนถึง 100 เลยนะคะ แต่ตัวที่วัดว่าสูงแล้วนะคะ ก็คือมากกว่าค่าปกติ ก็คือเราจะดูที่ BUN ก่อนเนาะ ก็คือมีค่าสูงกว่า 20 มิลลิกรัม per เดซิลิตร และครีเอตินินนะคะ ในหญิงและชายเนี่ยถ้ามีค่าสูงกว่า 4 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ก็ถือว่าคุณมีความเสี่ยงเป็นโรคไตแล้วต้องดูแลเรื่องการกินนะคะ การดื่มให้มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าค่า BUN ครีเอตินินสูงก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตนะคะ ค่ะ เราจึงนำเสนอ ผลิตภัณฑ์สำหรับ ผู้ป่วยโรคไตนะคะ โดยเราจะชูเป็นตัวน้ำพริก เนื่องจากว่าเราต้องการให้ผู้ที่ทานอาหารสุขภาพได้มีการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เวลาทานน้ำพริกส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทานกันเป็นครอบครัว โดยเราหวังว่า ความเป็นครอบครัวเนี่ยจะกลับมาอีกครั้ง โดยที่ไม่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ คุณย่าคุณตาคุณยาย สามารถนั่งรวมทานอาหารกับลูกหลาน หรือพี่น้องคนอื่นๆได้ โดยที่ไม่ต้องแบ่งแยกเป็นกลุ่มอาหารของผู้ป่วย หรืออาหารของคนปกติ โดยเราจะทำผลิตภัณฑ์นี้ให้สามารถกินได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่ หรือผู้ป่วยก็ตาม แม้ว่าเป็นคนรักสุขภาพ หรือในกลุ่มคนลดน้ำหนัก ก็สามารถที่จะทานได้ โดย โซเดียมที่อยู่ในน้ำพริกนี้จะมีปริมาณน้อยมาก จนไม่สามารถมีผลกับการทำงานของไตนะคะ คือไตยังสามารถทำงานได้ปกติ แล้วก็ไม่มีผลทำร้ายร่างกายได้นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ก็ยังคงความอร่อยเอาไว้ด้วยนะคะ จะไม่ได้สูญเสีย รสชาติความเป็นน้ำพริกไปนะคะ โดย2สูตรที่เราคิดไว้ก็คือเป็นน้ำพริกตาแดงและน้ำพริกกะปินะคะ ค่ะ และกลุ่มลูกค้าที่เราสนใจคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือการได้รับวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคไตนะคะ ไม่ว่าทั้งชายและหญิงเนี่ย ก็คือต้องควบคุมอาหารให้เหมาะสม มีการคำนวณโซเดียมที่กินไปต่อวันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ควบคุมโซเดียมเนี่ยอาจจะทำให้เขาไตวายแล้วก็เสียชีวิตได้จากการที่ทานโซเดียมมากเกินไปเนาะ ในส่วนที่2คือกลุ่มรักสุขภาพนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ควบคุมน้ำหนักหรือจะเป็นกลุ่มคนที่ ดูแลการกินอาหาร การคำนวณอาหารต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ของเราได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่เรามองไว้ก็คือ เป็นกลุ่มของผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้มีการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตนะคะ ก็เราจะสนใจกลุ่มนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่ว่าจะทานอะไรเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะทำให้ไตวายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตในการรับประทานอาหารที่ดีขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องกินธัญพืช ไม่จำเป็นต้องกินเห็ด กินอาหารที่เขาไม่ชอบทานที่ทำความรู้สึกจืดชืดนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศมาทานน้ำพริกของเราได้นะ โดยปริมาณเนี่ยเราจะมีการควบคุมโซเดียมนะคะ ลดความเสี่ยงโรคไต สามารถที่ทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่แบ่งเพศ ไม่แบ่งแยกเรื่องของเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคนเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคก็สามารถกินกันข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถทานอาหารได้อร่อยโดยการควบคุมโซเดียมได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนความอร่อยนั้นเรามีเชฟนะคะ หรือนักปรุงที่มีชื่อเสียงการันตี ก็คืออาจารย์ยิ่งศักดิ์และอาจารย์นานาจากสถาบันทิปเทคที่ได้รับการร่วมวิจัยและพัฒนาสูตรอาหารกับทีม นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และนักโภชนาการนะคะ เนื่องใช้เราบูรณาการ 3 ส่วนเข้าด้วยกันนะคะ นั่นคือ ส่วนของ เชฟหรือนักปรุงนะคะ ก็คือเราจะคงความอร่อยเอาไว้ให้นะคะ โดยที่เราจะใช้นักปรุงที่มีชื่อเสียงนะคะ ในการการันตีคุณภาพความอร่อย แล้วก็เราจะใช้ในส่วนของนักโภชนาการเพื่อคำนวณหรือกำหนดอาหารนะคะ และเราใช้ในส่วนของนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อนำความรู้การดูดซึมการย่อยนะคะ หรือการสลายเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ในการทำผลิตพลังงานในร่างกายได้ค่ะ และเราก็ทดสอบกับ 95% ที่ผู้เวิร์กช็อปเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการ หรือน้ำพริก ที่เราให้เขาทานเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจ เกี่ยวกับน้ำพริกหรือเป็นนัก ชิมอาหารนักปรุงอาหารเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารสชาติเราเนี่ยทำได้ดีออกมาดีมากๆนะคะ ค่ะเรามาดู SWOT กันบ้างนะคะโดยจุดแข็งของเราเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตหรือกลุ่มโรค NCD นะคะไม่ใส่ผงชูรสโซเดียมต่ำแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียและสารปรุงแต่งต่างๆนะคะแล้วก็ผ่านการวิจัยด้านคลินิกนะคะหมายความว่ามีการทดสอบกับคนไข้จริงนะคะให้ลองรับประทานแล้วตรวจร่างกายตรวจเลือดหลังจากรับประทานไปแล้ว1เดือนนะคะแล้วก็ดูว่าผลเสียมีการเกิดขึ้นหลังรับประทานไปหรือเปล่านะคะก็จะมีงานวิจัยตรงนี้รับรองให้นะคะในส่วนของรสชาติก็ได้รับการันตีความอร่อยโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะจุดอ่อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในราคาที่จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าน้ำพริกในตลาดสดทั่วไปเล็กน้อยนะคะ2สูตรก็มี2สูตรให้เลือกน้อยนะคะเนื่องจากเราช่วงเริ่มต้นก็จะให้เป็นสูตรน้ำพริกตาแดงนะคะกับน้ำพริกกะปิซึ่งเป็นรสชาติยอดนิยมที่คนไทยชอบทานนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ใหม่เรายังเป็นแบรนด์ยังไม่เป็นที่รู้จักค่ะส่วนโอกาสพัฒนาคือผู้ป่วยโรคไตสูงขึ้นในแต่ละปีนะคะหันมาดูแลคนหันมาดูแลสุขภาพ มากขึ้นแล้วก็รัฐบาลมีนโยบายด้านสาธารณสุขนะคะในการรณรงค์เรื่องไต การกินเค็มนะคะการงดซดนะคะเราจะเคยได้ยินเนาะแล้วก็ การนิยมบริโภคของคนไทยในเรื่องของน้ำพริกหรือรสชาติจัดจ้านเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมเนาะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้เรื่อยๆนะคะส่วนในเรื่องของอุปสรรคก็คือจำนวนคู่แข่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างมากเนื่องจากน้ำพริกนะคะก็สามารถทำได้ง่ายแต่ว่าความยากอยู่ที่การกำหนดปริมาณโซเดียมและ ทำให้คงความอร่อยเอาไว้นี่แหละที่ยากนะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของผู้บริโภคด้านราคานะคะแล้วก็ความผันผวนของวัตถุดิบนะคะอาจจะมีขึ้นมีลงในแต่ละรอบของวัตถุดิบเนี่ยก็อาจจะต่างกันเนาะ ค่ะและเรามาดูว่าของเราเนี่ยนะเป็นคุณภาพนะคะที่สูงแล้วก็ดีต่อสุขภาพแต่ราคาก็จะสูงนิดนึงเมื่อเทียบกับแม่ประนอมเนาะซึ่งก็ไม่ได้ควบคุมระดับโซเดียมนะคะหรือ ตลาดสดราคาถูกก็จริงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการควบคุมเรื่องของความปลอดภัยทางอาหารนะคะหรือจะเจ๊เล็กรุ่งเจริญแม้ว่าจะเป็นน้ำพริกยอดนิยมที่เราได้ยินชื่อเสียงแต่ก็เป็นกลุ่มที่ไม่ควบคุมโซเดียมซึ่งคนเป็นไตทานไม่ได้แน่นอนค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ความมุ่งหวังของเรานะคะ คือต้องการให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง ไม่ว่าจะเด็ก คนแก่ ผู้ใหญ่ ผู้หญิง หรือผู้ชายนะคะ ก็สามารถทานข้าวร่วมกัน กลับมาเป็นครอบครัว สามารถพูดคุยกันในวงอาหารได้เหมือนที่เคยทำ ไม่ต้องแบ่งแยกว่าเป็นผู้ป่วย และครอบครัวจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งค่ะ โดยการทานอาหาร แต่ว่าไม่ใช่อาหารทั่วไปนะคะ แต่เป็นอาหารเพื่อการบำบัดด้วยน้ำพริก ดูแลไต ของ ดิฉัน วันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ ส่วนนี้นะคะเราก็คาดการณ์ว่าจะเสนอขายอยู่ที่โรงพยาบาล ศูนย์ดูแลผู้ป่วย ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ร้านอาหารสุขภาพ ฟิตเนส ร้านขายยานะคะ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็อาจจะขายออนไลน์ในส่วนของ Facebook แล้วก็ LINE นะคะ OA Instagram แล้วก็ YouTube TikTok ค่ะ เว็บไซต์เพื่อสุขภาพ แล้วก็จะมีการจ้าง อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ในการดูแลพวกสุขภาพหรือว่าการกิน หรือว่าเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงนะคะ เข้ามา ในการ ทำการตลาดครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ และ ผลงานของดิฉันนะคะ นางสาวชุติปภา จันทร์ฉนวนก็ขอจบไปในที่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ตระหนักถึงนะคะ ความสำคัญของสุขภาพนะคะ หากเลือกทานได้นะคะ ก็ขอให้เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์สำหรับตัวเอง และก็เลือกให้ถูกกับโรคก็จะดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ